สาธุโวเวธัมมัสสะวนกโลอายัมปทันตาธัมมัสสะวนกโลอายัมปทันตา สาธุนะโมพุทธา พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สิริสัจจตุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีตานังวรังกันตัง สิวลีจะมหาเถรังอหังมตามิทุระโตอหังมตามิทาตุโยอหังมตามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสโลกวิทูสวากขาโตโลกวิทูทิปัจจกุสุเตโรกาปัญญาจุเตมหาเตโชอนุโมทันติตินะมาโมมานะเปิดโมเปิดนะมาโมมานะเปิดโมเปิด สาธุ ข้าพเจ้าขออาราธนาพระตัวเลขสำคัญคือ0 ถึง 99ขอจึงมาสู่จักขุทวารมโนทวารโสตทวารกายทวารชิวหาทวารของข้าพเจ้าด้วยเถิด เองเองยันตังนิมิตังอะระหังอะระหัง เลขานันทิกา อายะขายะนะมะอะอุ กูหาอ้อยเข้ามาสู่ศูนย์ใจนะมะปะทะ นะมะอะอุ สหัสเนโตเทวินโตทิปะจักขุวิโสทายิสหัสเนโตเทวินโตทิปะจักขุวิโสทายิสหัสเนโตเทวินโตทิปะจักขุวิโสทายิ สิมลีจะมาเทโรเทวตานรภูติโตโสระโห ปัจจยาทิมิอหังวันดามิตังจตาสิมลีเถระคุณังเอตังสวัสดีลาภังภวันตุเมสิวลีจะมาเทโรยักขาเทวาภิปูสิโตโสระโหปัจจยาทิมิอหังวันดามิตังจตาสิมลีเถระคุณังเอตังสวัสดีลาภังภวันตุเม อิติปิโสภควายมพราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอาหังสุกโตท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ตะมะมะยะตะพลังปมปลาดิมาอุชุปวักละปะตังยังมามาจิตตังนักจาติปิหายกายหมดไปไปหมดใจหาย พุทธังปัตตกามิธัมมังปัตตกามิสังฆังปัตตกามิข้าพเจ้าก็ได้ปัตตกามิเวรโมพุทธายะสิตตานะชาลิติเตนะ ว่ามาละ
โอ้มาขอโชคขอลาภปู่ล่ะค่ะมื้อนี้วันมื้ออื่นได้ปู่เลขสิออก ขอดอกไม้สวรรค์ไปเบิกเป็นเงินเป็นทองนะปู่
วันที่เท่าไหร่ล่ะ
วันที่ 16 มีนาคม 2568
เขาว่ามานะ ผู้จำก็พูดเขาว่ามา501นะ
501โอ้เขาว่ามาเลยบอก
เขาว่ามา501นะ
501เขาว่าอยู่ในกองพุ่นเนาะปู่
แล้วเขาก็มาซิบกระทางหูอีกว่า826นะ
826
มีกันเดี๋ยวนี้บนร่างปู่ไม่รู้นะ
501 826แม่นบ่ค่ะปู่
นะเมื่อก่อนแล้วว่าไก่เก้าไก่26หัวนะ วันนี้8 2
26 829
ไก่กี่หัวนะปู่
ของหมดกวนแล้วว่าไก่26หัวนะ
ไก่26หัว
26
เมื่อก่อนนะแต่วันนี้ท่านเปลี่ยนเป็น8 2
826
826นะคะ826
มันสิมาบนมาลางเนาะปู่
บนหลักก็เรียกเอาเองจะพูดไปมันผิดเคยหลายครั้งบอกบนมันออกล่างแล้วบอกล่างมันลงบนนะ พิจารณากันเอง มันก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้างแล้วเราบอกบนบอกล่าง ทำให้ผู้เขาซื้อเขาเสียหายแต่ก็พิจารณากันเอาเองนะ ให้มันอยู่ในกรอบ
ปู่สิเน้นในตัวใดเนาะค่ะ
มีค่าเท่ากันทั้งสองหางนะ
26 26ออกอยู่ในนี้เนาะ
826แล้วก็521นะคะ
ก็ใครบอก521
เอา
ได้ว่า2
501พี่น้อง
01
โอพิษครับโอพิษ
เราพิษค่ะปู
501ครับ
ปู่เว้าคอย
ก็ไม่เป็นไรปู่ก็ว่าปู่พูดดังอยู่นะ
สาธุค่ะ
จนไอ้โน่มันนี่เจ็บคอนะ
ค่ะ
แต่ปู่ก็ปู่ว่าปู่พูดดังๆนะ
โอ้พูดดังๆค่ะ
มันก็ดังกันแค่นี้
ปูเว้าอีกจักรอบนะคะ
อยู่ไหนก็ครับ
ตัวได้ค่ะ ฟังชัดๆเด้อพี่น้อง
501 แล้วก็อีกอย่าง826นะ
826 501
ชัด เท่านี้นะแต่ก็ดังเขาแค่นี้ไม่รู้เสียงเป็นอะไร
มันห้องบ่ออกเลย
501
50ค่ะ
826
อยากปากแห้ง
กับ 826
มันห้องสุดเสียงแบบนี้
แมน
ปู่ฮ้องสุดเสียงดังครับ
501 826นะคะท่านผู้ชม
พูดจนว่าสุดเสียงนะพี่น้อง งวดนี้แคนแคนคือเก่า
01
ก็จงเจริญศีลเจริญธรรมปัญ
เนาะค่ะ
826
บารมีทุกคนเกิดทุกคนทุกคนนะ
หลวงปู่มา
มาที่นี่กลับไปก็ให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะ
สาธ
คนที่ติดตามก็ให้มี
ุ
เหมือนกันนะ
มีลาภ
ปู่ไม่เคยเรียกร้องอะไรนะ
พี่น้อง
แล้วแต่ความนึกคิดไผมันนะ
ค่ะสาธุ
สาธุ
เจริญเจริญวันที่16กันทุกคน
สาธุ
สาธุ สาธ
สาธุ
ุ
สาธุ สาธุ
ได้มาแล้วสามตัว สองตัวนี้ไปจับเอาให้ปูเพิ่นว่า
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
แล้วแต่ผู้อันมักคู่ใดเห็นบ่จ้ะ
FC เฮาเดี๋ยวขอ
ไปแล้วบ่
501
826 กับ501
ปูบัดนี้
826นะคะ
ผู้ใดแน่เขียนมาหลายๆอัน
แม่นบ่
อัน สองตัวสิจับออกจังไดปูทั้งเลขบนบัดนี้ เพิ่นให้มาจังซี่
ถ่ายหมด ถ่ายหมด
ถ่ายหมด
จับเอาถ่ายหมด
จะบอกถ่ายหมด
ส่วนมากสิจับเอาท้ายเนาะค่ะปู
262
01 26
แต่ว่าตัว26แต่เพิ่นมาบ่ทันเปลี่ยนจักเที่ย
26นี่มาดู
บ่ทันเปลี่ยนเดี๋ยวก็ว่าบนเดี๋ยวก็ว่าล่างเฮาก็บ่ฮู้คือกัน
เวลาเพิ่นมาเพียนเนาะ
แสดงว่าเพิ่นเน้นเนาะปู่เนาะ
26
เราบอกเลขได้ว่าเนี่ยออกของข้านเอาบ่เอา
501
เลขในวันนี้ถือซุมื้อ จุดข้านบ่
ส่วนมากมันเป็นเลขน้อยตัว
อืม
เล็กน้อยมาแรง ปูเพิ่นให้เลย8 9โอ้980
มาแต่สงครามเขามาซิมใส่หู
น้อยมาแรง
เขาว่า
โอ้ซิมใส่หูเลยบ่ปู่
มาเนี่ยครับบ่ได้นอนเนี่ยเรามาบ่ทันได้เด็กมันก็มาซิมซิเลย
ไล่วันมื้อนี้ตัวใดก็ค่ะ
ใหญ่คือบ่เว้า
วันใดนี่แม่
เย็บข้อแม่
ไล่วันหยังก็แม่
บ้างบ่มีหูจัก
เลขไล่วันเลย 98 980ว่าเลย
98
ห้าน้อย
เลขห้าน้อย
แคปหน้าจอเด้อ
ไหนมาตั้งแต่เช้าแล้ว980ว่าซั่น
ปู่ฤาษีนารอดนะครับ
ให้แล้ว จะเล่ากับคุณ
งวดนี้คาดว่าบ่พลิกเด้อ
เป็นจังไดก็ปู่
วันนี้คาดว่าบ่พลิก
บ่พลิก
มั่นใจเด้อบ่จ้า
เพราะว่ามาหลายมันคือไม่พลิกหรอก
มันสิให้ตรงๆอยู่แล้วค่ะปู
แต่เก่าก็ย่ำตกก็ตกคักขนาดบ่ลดบ่ลงขนาด
บ่พลิกเนาะ
แก่มันสิตกเป็นว่าบ่พลิก
เพิ่นเอิ้นว่าบ่พลิก
ว่าสิ
ขอบ้าง
โทรบอกมาอยู่ก็ที่บ่ได้มาอีก
บ่ตั้งใจสิโทรบอกขึ้นบ่ปู่นี่
บ่ได้มาอีก
บ่ดีมาอีก
จ้าคือเด็กงามแต่ว่า
เนาะสิอยู่ในนี้
วันนี้บ่พลิกติปู
มาเนี่ยพลิกยากขึ้นแบบ
พลิกยากว่าซั่นครับท่านผู้ชมครับวันนี้พลิกยาก
โอ้ผู้เขียนเด็กมากกว่าเป็นตัวออกแล้วเนาะงามคักงามแน่
โอ้
มามันออกแล้วมันบ่ปู
มันออกแล้ว
ปูว่าจังไดก็จ้า ปูคือยิ้มมุยมุย
เพิ่นปล่อยที่ว่าเพิ่นมือเพิ่นปล่อยเลข92ออกห้าน้อยสามตัวตรงสามตัวตรงออกอยู่ชุบป
เอาล่ะที่เห็นนี่ล่ะ
92
ถ้าย้ำมากเขาจะว่า
สามตัวสามตัวตรงเลย
ว่ามันออกแล้วที่ค่ะปูว่า
มันออกแล้ว
โอ้ปูว่าให้เบิ่งเอาบ่ค่ะ อยู่นี่บ่ค่ะปูแม่นบ่จ้า
ไม่อยู่ที่นี่ก็จะอยู่ที่ไหนล่ะ
โอ้
นี่ละอยู่ที่นี่เลย
ปูว่าเขียนไว้ว่าแม่นออกแล้วว่าซั่น
งามหลายวันออกแล้วผู้เขียนมากก็ได้ว่าซั่น
แสดงว่า
ปูว่าคันบ่อยู่หม่องนี้สิไปอยู่หม่องใดว่าซั่น
ของเจ้ามันถือแล้ว
หลอด
ฮะ
หอหีบนั่น
นารอด
สาธุนะสุเตโสตาเวดา
เขียนปูฤาษีหลอดหลอดไฟนี่ไหม
ก็ได้คือกัน
เป็นแนวทางนะคะปู่ฤาษีหลอดหรือว่า ปู่ฤาษีนารอดนะคะ
เป็นแนวทาง
เจ้าของพุ่มเขาเปิดมันมีเข้าไป
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
เขาผู้คนเปิดก็แพงเจ้าของพุ่มเขา มาคือว่าหา0กับ77นะ
เดี๋ยวแต่พุ่มบ่ค่ะปู่
พุ่มบ่แพงแต่เจ้าของหน้าเขายังแพงอยู่นี่
แพงเลย มันแม่น
คนประกวนมันแม่น
พุ่มบ่แพงแต่ของหน้าแพงที่ปู
ไหนเนาะเป็นตาไปเอา
ไหว้น้ำขอเขาอยู่
ว่างว่างให้เอาแล้วแม่
โอ้ยฮ้อนอยู่ข้างนอกก็ซ้ำนี่
แต่ว่าอยู่นี่เย็นดีเด้
ถือกี่ดอกเอาพี่น้องย่ำตัวเลขนะคะท่านผู้ชม ใครเข้ามาแคปหน้าจอเด้อ
มาถึงมือถึงงามครับ
แคปหน้าจอแคปหน้าจอค่ะ
ทำผมก็มาเห็นไฟอย่างคนดีตรงความสว่างเนาะไฟดับเนาะ
สรุปตัวเลขเป็นตัวนี้นะคะท่านผู้ชม เป็นตัวเลขของปู่ฤาษี นารอดนะคะท่านผู้ชม ใครเข้ามาแคปหน้าจอขอให้โชคดีขอให้เฮงๆปังๆรวยๆผู้บอกว่ามาถึงมือตัวเลขนะคะ 501 826 นะคะ ก็อย่าลืมกันไว้เนาะ 829 262901 เฮงๆปังๆรวยๆขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์สวัสดีค่ะ
วันยังกับโทรมาปูปู ตีเลขอันปูได้
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ